แสงแดดอ่อนในยามเช้า แม่หวีด แม่พิง แม่ประคอง และแม่ริ้ว สี่สาวงามกำแพงเพชร ลูกหลานตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชร กำลังบรรจงใส่บาตรพระที่วัดเสด็จ ด้วยจริตกริยามารยาทแสนเรียบร้อยงดงาม สมเป็นกุลสตรีเมืองกำแพงเพชร ท่ามกลางสายตาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในเมืองกำแพงเพชร ที่ชื่นชมในความงามของคนงามเมืองกำแพงเพชร ถึงแม้แต่สตรีเพศก็อดที่จะชำเลืองดูความน่ารักและไร้เดียงสาของสี่สาวงามกำแพงเพชรมิได้
พวกเราทำบุญแล้วเข้าไปในวิหารไปนมัสการหลวงพ่อโตชาวกำแพงเพชรเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นักฉันอยากจะไปอธิษฐานขอพรจากท่าน
ได้สิจ๊ะฉันตั้งใจจะชวนแม่ทั้งสามอยู่แล้วแต่ฉันกล่าวมิทันแม่หวีดซึ่งเป็นคนคิดไวทำไวอยู่แล้วไปสิ
เจ้าคุณพ่อฉันบอกว่าตระกูลของเราได้ดูแลและทำนุบำรุงวัดเสด็จแห่งนี้มานานกว่าร้อยปีแม้แต่วิหารหลังนี้ท่านก็เชิญชวนประชาชนมาร่วมกันก่อสร้าง
ฉันคิดว่าพวกเราอะช่วยกันหาดอกไม้ไปถวายพระกันเถอะฉันอยากเล่นเพลงพลิสถานจังเลย แต่เสียดายไม่มีใครกล้ามาเล่นเพลงพลิสถานกับพวกเรา คงคิดว่าเราเป็นลูกหลานเจ้าเมืองกำแพงเพชรกระมัง
แม่คนงามทั้งสี่ ฉันขออนุญาตมากราบพระประธานกับพวกเธอด้วยนะ ฉันชื่อพลีเข้ามารับราชการใหม่ ที่เมืองกำแพงเพชรเขาเรียกฉันกันว่าหลวงพลี คนนี้ชื่อต่ายเป็นตำรวจ คนนี้ชื่อเกิดเป็นครู คนนี้ชื่อชิด เป็นทหาร ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาก มาทำงานที่กำแพงเพชรพร้อมๆกัน พวกเราได้อาบแม่น้ำปิงตามคำร่ำลือแล้ว คิดว่าคงต้องอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรไปตลอดชีวิต แม่คนงามทั้งสี่ กรุณารับไมตรีจากพวกเราด้วยเถิด
ฉันชื่อวีด นี่แม่ประคอง นี่แม่พิง และนี่แม่ริ้ว เราเป็นลูกหลานตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชรพระยารามรณรงค์สงคราม ซึ่งครองเมืองกำแพงเพชรมากว่าร้อยปี ได้ยินแล้วคงไม่รีบหลีกลี้หนีหายนะ พวกเรามิได้ถือยศศักดิ์แต่ประการใด
ฉันได้ยินชื่อของแม่นางทั้งสี่คนมาตั้งแต่เหยียบแผ่นดิน ทั้งกำแพงเขาลือกันว่าเลอโฉมนักมานานแล้ว เพิ่งมีโอกาสมาพบเห็นตัวจริงในวันนี้ ผู้หญิงเมืองกำแพงงามจริงๆสมคำล่ำลือ
ฉันชื่อเกิดเป็นครูอยู่โรงเรียนวัดพระบรมธาตุเนี่ย ฉันอยู่กำแพงเพชรนี่มานาน ที่นี่น่าอยู่มากโดยเฉพาะสาวงามกำแพงเพชรงดงามที่สุดที่ฉันเคยพบมาเลย
ฉันชื่อชิดเป็นทหารมารับราชการพร้อมกับหลวงพลี เพิ่งประจักษ์ความจริงวันนี้ว่าที่เขาลือกันว่า สาวเมืองกำแพงเพชรสวยงามและมีน้ำใจเหลือเกิน เพิ่งประจักษ์ความจริงวันนี้ ที่บ้านหลวงพิพิธอภัย รองผู้ว่าราชการเมืองกำแพงเพชร หลวงพิพิธอภัยเรียกภรรยาและลูกหลานเข้าพบ
แม่จัน ฉันได้ข่าวสำคัญจากพระวิเชียรประการเจ้าเมืองกำแพงเพชรมาเมื่อวานว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จประพาสกำแพงบ้านของเรา ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า พระองค์ท่านจะเสด็จมากำแพงเพชร มาในลักษณะประพาสต้นทางชลมารค พวกเราชาวกำแพงเพชรยินดีกันทั่วหน้า รอวันสำคัญที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาโปรดพวกเรา
คุณหลวงคะ ประพาสต้นน่ะหมายถึงอะไรเจ้าคะ ดิฉันไม่เข้าใจจริงๆ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย มิทราบจริงๆเจ้าค่ะ
แม่หวีด แม่มีเพื่อนเป็นข้าราชการหลายคน แม่ลองอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยสิ คำประพาสต้นเป็นคำใหม่ คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ เจ้าคุณพ่อ หลวงพลีบอกกับดิฉันว่าประพาสต้นหมายถึง การที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จอย่างไม่เป็นทางการ ไม่ประสงค์ให้มีการต้อนรับ พระองค์ต้องการเห็นชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของประชาชนและพสกนิกรของพระองค์ท่าน อย่างมิได้ปรุงแต่งแต่ประการใด ทรงกินนอนเดินทางอย่างคนสามัญจริงๆ
ทรงพระปรีชาสามารถจริงๆ ฉันอยากให้ข้าราชการทั้งหลาย ยึดพระองค์เป็นแบบอย่าง พระองค์จะทรงเห็นความเป็นจริงของราษฎรในแผ่นดินของพระองค์ โดยที่ไม่ได้ทำแบบผักชีโรยหน้า สิ่งที่ทรงเห็นคือสิ่งที่เป็นจริง ในแผ่นดินกำแพงเพชร ทรงพระมหากรุณาธิคุณจริงๆ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
แม่จัน ฉันมีเรื่องสำคัญที่สุด ปรึกษาแม่จันสักเรื่องหนึ่งก่อนแม่หวีดเข้ามาอีกครั้งคือ ฉันมีสิ่งที่ฉันรัก และหวงแหนที่สุดในชีวิตของฉันสองอย่าง คือหนึ่ง แม่หวีด ลูกสาวคนงามคนนี้ของฉัน และดาบฝักทองพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ให้กับตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชรของเรา ฉันกำลังคิดจะถวายของรักของหวงของฉัน ให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรา เธอมีความคิดเห็นประการใด
ท่านเจ้าคุณคะ ดิฉันเห็นด้วยกับเจ้าคุณค่ะ กับการถวายของที่เรารักที่สุดแก่พระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยเฉพาะ เรื่องดาบฝักทอง ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ว่าของวิเศษน่าจะเหมาะเป็นของแผ่นดิน อาจไม่เหมาะกับคนสามัญเช่นเรา ดาบวิเศษเช่นนี้เป็นของพระมหากษัตริย์ดีที่สุด ดิฉันเห็นด้วยเจ้าค่ะ แต่แม่หวีดลูกสาวของเรา อายุสิบหกปีแล้ว เจ้าคุณทราบไหมคะ ว่าลูกสาวเรานั้น เธอคบดูใจกับใครอยู่ เราอาจต้องถามเธอก่อนนะ
ฉันได้แต่ทำงานรับใช้เบื้องยุคลบาท ไม่ได้ทราบเรื่องของส่วนตัวแม่หวีดลูกสาวเราเลย มีอะไรขัดข้องหรือแม่จัน
เออ แม่หวีดลูกสาวเราเป็นสาวแล้ว แล้วก็สวยที่สุด งดงามราวเทพธิดา มีชายหนุ่มมาหมายปองมากมาย ดิฉันเห็นมีหนุ่มท่านหนึ่ง นามว่าหลวงพลี สนใจลูกสาวของเราอยู่ ดิฉันเห็นเล่นเพลงอธิษฐานอยู่ที่วัดเสด็จ ลูกสาวเราดูชอบหลวงพลีอยู่เช่นกัน เจ้าคุณน่าจะถามลูกสาวเราดูก่อนนะคะ
แม่จัน เห็นฉันจะต้องเรียกแม่หวีดมาถามความสมัครใจดู ว่าจะถวายตัวหรือไม่ ฉันไม่บังคับใจลูกสาวของเราหรอก
ที่บ้านปากคลอง วัดพระบรมธาตุ
พี่น้องชาวปากคลองทั้งหลาย เราจะย้ายไปอยู่วังกระทะชั่วคราว รอให้ไข้ทรพิษหายไปจากหมู่บ้านของเราก่อน เราจึงจะกลับมา พรุ่งนี้เราจะจากปากคลอง ให้ทุกคนเผาบ้านเรือนให้หมดทุกหลังที่เกิดไข้ทรพิษ เราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่วังกระทะท้ายวัดพิกุลด้วยกัน
ขบวนยาวเหยียดจากปากคลอง ถือข้าวของเครื่องใช้จากบ้านไปอย่างอาลัยอาวรณ์ มองดูว่าเมื่อไรจะได้กลับมาปากคลองอีกครั้ง ทุกคนน้ำตานองหน้า ทิดรื่นเดินนำหน้ามุ่งสู่วังกระทะ บริเวณอรัญญิกนครชุมอย่างเงียบเหงาที่หมู่บ้านใหม่บ้านวังกระทะ กว่าปีที่ทิดรื่นและลูกบ้านมาอยู่ที่วังกระทะ ขณะใช้ชีวิตอย่างสามัญชน ทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อกลับไปสู่มาตุภูมิอีกครั้ง ปากคลอง บ้านของเราที่แสนอุดมสมบูรณ์ เมื่อไหร่หนอจะได้กลับปากคลอง โรคร้ายจางหายไปแล้วหรือยัง
พี่รื่น พี่รื่น มีใครก็ไม่รู้ว่าแต่งตัวภูมิฐาน เข้ามาสู่หมู่บ้านวังกระทะของเรา บอกว่ามาหาพี่รื่นน่ะ
แม่สุดใจ แม่ไปเตรียมน้ำเตรียมท่ามาต้อนรับท่านเถอะ โอ้โหนึกว่าใครแท้จริงเออท่านเจ้าเมืองกำแพงเพชรพระยาวิเชียรปราการนี่เอง ท่านอุตส่าห์มาหาเราแทนที่จะเรียกเราเข้าไปพบ ท่านไม่ถือตนจริงๆน่าเคารพนับถือที่สุดเลย
ทิดรื่นแม่สุดใจ และพี่น้องชาวปากคลองยืนขึ้นเถอะ ฉันไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้านายหรอก พระเจ้าอยู่หัวส่งฉันมาดูแลทุกสุขของทุกคน พระองค์ท่านเป็นห่วงพวกเรา ท่านเทศาแจ้งมาว่า ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จประพาสต้นกำแพงเพชร พระองค์จะเสด็จมาที่วัดพระบรมธาตุของเราด้วย พระองค์ทรงทราบว่าบ้านปากคลองของเรามีไข้ทรพิษระบาด ทรงจะมาดับความทุกข์ให้พวกเรา พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขสูงสุดของเรา พระองค์ท่านยังไม่กลัว แล้วพวกเราจะกลัวอะไรกัน พวกเรากลับไปบ้านปากคลองเถอะ อย่าปล่อยให้เป็นหมู่บ้านร้างเลย
ขอบพระคุณท่านเจ้าคุณพระยากำแพงขอรับ กระผมและลูกบ้าน